คนพูดถึงเยอะที่สุดในโลกในนี้เลย คือเรื่องของ Touch Screen หน่วงจริงหรือเปล่า การมาของ pocophone F1 นั้นทำให้ Facebook เนี่ยจากที่เราเล่นเล่นกันเนี่ยกลายเป็นสมรภูมิรบได้เลยนะ กลุ่มคนใช้ของ pocophone F1 เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับแบรนด์ Xiaomi เพราะตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าแบรนด์เนี้ยขายเรื่องสเปคแล้วก็ราคาไม่แพงเนี่ยทำให้กลุ่มของเยาวชนลงมาใช้ในตัวของ Product Xiaomi เนี่ยเยอะขึ้น และมันก็มาพร้อมกับความวุ่นวายที่ยิ่งใหญ่แน่นอนคุณผู้ชมว่าคลิปนี้เนี่ยเราไม่อยากให้ดราม่าหรอก แต่ก็อย่าหาว่าสอนเลยละกันนะ ก็จะบอกว่าเบาๆกันนิดนึง คือแรงกันแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดีเลยต่อแบรนด์ที่คุณรักเอาละคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาต่างๆ ที่ทุกคนนะยังสงสัยแล้วก็รอการฟันธงจากเราอยู่นะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วงั้น intro มา การมาของ pocophone F1 มาพร้อมกับสเปคที่คุ้มค่า และมาพร้อมกับ feedback ที่ต้องบอกว่ามีหลากหลายรูปแบบเหลือเกินบางคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันแรงแต่สเปคว่ะแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยมันห่วยแตกมากเลยนั่นก็คือสิ่งที่คนพูดกัน คราวนี้พอมันมีการพูดถึงปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มมีการตอบโต้กัน ตอบโต้เนี่ยต้องตีให้ข้ามเน็ตด้วยนะนั่นมันตีโต้ตึงตึงจะบอกว่าพอมันมีการตอบโต้กันในสมรภูมิ Facebook มากๆเนี่ยทำให้หลายๆคนที่มองภาพลักษณ์ของแบรนด์เราต้องบอกกันนะว่าภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแฟนของแบรนด์ด้วย คือถ้าเกิดว่าคุณแรงเนี่ยแบรนด์มันจะดูไม่น่าใช้เลย มือถือมันอยู่ของมันอย่างนี้แหละมันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยใช่ไหมฉันทำอะไรผิดฉันทำอะไรผิดฉันก็อยู่ของฉันอย่างนี้แต่พวกคุณเนี่ยพอมันมาราคา10,000เดียวเนี่ย1,900ใช่ไหมแล้วก็มาพร้อมกับ Snap 845ปุ๊บก็เริ่มมีคำละเฮ้ยไอ้รุ่นนั้นห่วยกว่ารุ่นนี้ว่ะเฮ้ยไอ้รุ่นนั้นมันห่วยว่ะเฮ้ยซื้อรุ่นนั้นทำไมอ่ะแกโง่นี่ว่ะคือมันไปลามถึงขนาดคำว่าด่าคนอื่นว่าโง่เมื่อซื้อรุ่นอื่นเฮ้ยแล้วก็แบบกลายเป็นว่าอวยเวอร์ไปแบบโหพี่นะกล้องตัวนี้นะโอ้โหแบบ iPhone นี่แบบยอมสยบหรือแบบโอ้โหพี่กล้องตัวนี้นะอย่างนั้นอย่างนี้จอตัวนี้โอ้โหมันไปกันใหญ่แล้วอะเลอะเทอะยังไงก็ถือว่าขอความร่วมมือแล้วกันนะอยากให้เยาวชนมีคุณภาพมากขึ้นนะถือว่าเราบอกแล้วกันเชื่อกันนิดนึงเชื่อกันนิดนึงเรามาพูดถึงปัญหากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมปัญหาแรกเลยที่ทุกคนพูดถึงเยอะที่สุดในโลกในนี้เลย คือเรื่องของ Touch Screen หน่วงจริงหรือเปล่า จริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าถ้าไม่เอาตัวอื่นมาเทียบเนี่ยมันจะไม่เห็นภาพเลยคราวนี้เราก็ลองใช้ให้คนหลายๆคนเนี่ยเขาลอง test เหมือนกันนะก็คือดูว่า touch มัน delay จริงหรือเปล่าคำตอบก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณดูด้วยตาเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกแต่จริงๆแล้วอ่ะช่วงเวลาที่เราลากมาเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีอาการ delay นิดนึงซึ่งไอ้นิดนึงเนี่ยมันเยอะขนาดไหน ก็ ถ้าเทียบกับเรื่องนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้มันจะลงมาเร็วกว่า คือเอาตรงมันแทบจะเสี้ยววิอ่ะมันดูแทบไม่ออกคุณผู้ชม แต่ว่ามันรู้สึกได้นะ touch มัน delay กว่าตัวอื่นเนี่ยจี๊ดหนึ่งจี๊ดเดียว ถ้าไม่นั่งจับผิดเนี่ยก็คงไม่รู้สึก คราวนี้เวลาเราแตะเนี่ย บางคนถามว่าพี่ต้องออกแรงกดนิ้วหรือเปล่า บางคนไปดูรีวิวเกมบอกโอ้โหทำไมนิ้วพี่ดูเหมือนกดจังเลย คือเด็กอะคุณผู้ชมบางทีเอาจริงดูนั่นดูนี่มาแล้วก็คอมเมนต์คราวนี้คนมาอ่านคอมเมนต์เนี่ยก็เหวอไงเหวอแบบเอาอะไรจริงไม่จริงเนี่ยมาดูกันบางคนบอกว่าต้องกดแรงๆพี่ถึงจะ touch ไปก็เวอร์ไปคุณผู้ชมดูนะเอานิ้วเนี่ยบางๆวางไม่ได้ใช้แรงกดนะ เห็นไหมเห็นไหม มันก็ไปปกติ เห็นป่ะดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลยนะว่าโอ้โหต้องออกแรงกดถึงจะไปมันไม่ใช่จอ resistive สมัยก่อนแล้วนะคุณผู้ชม มันแค่มือแบบวางแบบมันก็ไปแล้วนะไอ้ที่มันกึกกึกนี่คือ launcher มันสุดนะ เราก็ลองปรับอ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะดูตรง app drawer ก็ได้ดูเห็นไหม มันก็คือ ไม่ต้องออกแรงก็คือปกติอ่ะบางคนถามว่าพี่ลองพิมพ์ก่อนเออได้ฉันน่ะลองมาหมดแล้ว อ่ะมาดู test <laughs> ทำค้างไว้ด้วยเอาใหม่ test นี่ Pocophone พิมพ์เกิน again นี่ ก็ปกติดี touch ได้ การเล่นโซเชียลเนี่ย ถามว่ามันเกิดปัญหาหรือเปล่า เวลาที่เราเหมือนกับ touch screen ไปเนี่ย มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร คุณก็เล่นได้ปกติ ดังนั้น ธรรมดามากคราวนี้คนถามว่าพี่ แล้วเราเล่นเกม เล่นเกมเลยพี่ มันมีปัญหาแน่ๆ โอเคได้ ฉันเล่นมาหมดแล้ว ก็จะมาบอกว่า touch เนี่ย มันมีความ delay อยู่นิดนึงจริงๆ อันเนี้ยไม่ได้คิดเอง แต่ว่าเวลาเล่นเกมต่างๆ เนี่ย บอกได้เลยว่ามันก็ยังสามารถตอบสนองได้ดีอยู่ในความรู้สึกของเรานะ เห็นไหม เกมแบบนี้เนี่ยถ้าออกแรงแบบนิ้วกดแล้วมันไม่สามารถที่จะอ๋อ ไม่ได้ละ อันนี้ปัญหาคือเรามัวแต่พอดีเมื่อกี้เราเหลือบไปมองกล้อง อันนี้คุณจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้นะ เราเหลือบไปมองกล้องเราเลยกดไม่โดน อันนี้พูดจริงๆ อีกรอบหนึ่งมา อ่ะตั้งใจเล่นละ ตั้งใจเล่น ตั้งใจเล่น จะพยายามเล่นให้ดีที่สุด ตึง เห็นไหมอันนี้ก็คือแค่เราแตะ เพราะว่าถ้าเราต้องกดแรงๆเนี่ยไม่มีทางที่เราจะกดทันแน่นอน เห็นไหมได้เห็นไหมสบายๆเลย เฮ้เป็นไง นี่ถือว่า โอเคเลยนะ เฮ้ยมัวแต่บ่นอันนี้เร็วขึ้นละ มา เห็นไหมคุณผู้ชมเล่นได้ปกติเลย อย่าไปกังวลเยอะคุณผู้ชม สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น โอ้เร็วอ่ะ เร็วอ่ะ อ๋อ เร็วมาก เมื่อกี้เรายกมือออกมานะคุณผู้ชม ไม่ได้แปลว่าทัชมันหลุดแต่อย่างใดนะ ตกใจไง ก็เลยยกมือออกมาก่อน ตั้งสมาธิ นี่เร็วมากนะเนี่ย ยังทัน เหนื่อยมากเห็นไหมว่าเร็วเนี่ยก็ ไม่ทันละ ก็ยังเล่นได้อยู่ เฮ้ยเปิดโอกาสให้พูดมั้งดิ รีบเหรอ ไม่เปิดโอกาสให้พูดเลย ที่คนเร็ว เห็นไหมคุณผู้ชมว่ามันยังทัชได้ปกติเลยโอ้จบละ <laughs> เล่นไม่ทันเองไม่ใช่หรอก โอเค ตามนี้เลย ดังนั้นเรื่องทัชสกรีนที่ทุกคนนั้นเป็นห่วงกันเนี่ย ก็ไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนั้นนะ ก็เรายังค่อนข้างมั่นใจว่ายังเล่นได้ปกติดี แต่ว่าเกมอื่นๆเนี่ย บางครั้งเวลาเล่นเนี่ย ก็จะมีทัชลอยบ้าง ทัชลอยคืออะไร คือมันลอยไปทางอื่นก็มี หรือว่าบางทีมันกึกค้างๆเนี่ย แล้วไม่ใช่ทัชนะ น่าจะเป็นอาการที่เหมือนกับ ROM มากกว่า ROM เครื่องมันค้างอ่ะ มันค้างไปประมาณวินึงอ่ะ ทำให้เราปัดแล้วบางทีมันไม่ไป อันนี้มีจริง มีจริง ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์นะ เราเดาเป็นที่ซอฟต์แวร์เราว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาที่จอ แต่ว่าเรื่อง delay พูดไปแล้วว่ามัน delay นิดนึงจริงๆ ไปต่อกันเรื่องนึงคุณผู้ชมเรื่องวัสดุนี่ก็เป็นปัญหาระดับชาติ วัสดุห่วยมากพี่อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอ่ะโอเค เดี๋ยวก็ดราม่าอีก มา แน่นอนว่าวัสดุเนี่ยมันเทียบกับตัวอื่นในราคาเดียวกันไม่ได้หรอก เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยสเปคมันก็ไม่ได้อลังการงานสร้างเท่านี้ ก็พลาสติกตัวนี้ก็เป็นโพลีคาร์บอเนตนะ แล้วก็ทำร่วมกับตัวของ metal นะโลหะ ซึ่งอยู่ข้างในเป็นแกนนะ เป็นพลาสติกแบบฝาหลังครอบอ่ะคุณผู้ชมก็คือมันเป็นพลาสติกชิ้นเดียวครอบฝาหลังไป เพียงพลาสติกเนี่ยมันก็เป็นพลาสติกที่แบบดูแข็งแรงดีเหมือนกันไม่ได้เป็นพลาสติกห่วยๆแต่อย่างใด แต่ว่ามันไม่สวยอ่ะมันดูแล้วมันเป็นมือถือที่ดูแล้วไม่หรูหรา แต่ก็อย่างที่พูดไปว่าราคามันเท่านี้แล้วคุณใส่ตัวสเปคมาขนาดนี้ ตัวที่เราถืออยู่เนี่ยเป็นตัว 128 แรม 6 เมืองไทยจะไม่มีตัวแรม 8 เห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะว่าเมืองนอกมีตัวแรม 8 แต่ว่าของเราเนี่ยเป็นเครื่องศูนย์ไทยซึ่งเป็นตัว 128 แรม 6 เราไม่แน่ใจนะว่าเรื่องของวัสดุของจอหรือทัชสกรีนเนี่ยตัว 128 กับ 64 เนี่ยมันจะใช้ตัวเดียวกันหรือเปล่า อันนี้บอกตรงว่าเราไม่รู้ เพราะว่าตัว 64 เนี่ยน้องอีกคนนึงเป็นคนจับ ส่วนตัวเราอ่ะจับตัว 128 แล้วเราไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าถามน้องนะน้องก็บอกว่าตัว 64 ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ โอเคนะวัสดุนะสรุปเลย แย่ไหมไม่ถึงกับแย่แต่ไม่สวยจบ เสียงลำโพงพี่เสียงลำโพงมันต้องห่วยแน่ๆเลยโหแบบมันไม่ดีทุกอย่างหรอกโอเค เรามาทีละเรื่องแล้วกันเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของลำโพงบ้างดีกว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงคู่ เสียงของเขาเนี่ยเวลาออกเนี่ย มันจะออกหนักๆเนี่ยทางด้านล่าง คือถ้าปิดปุ๊บเนี่ย ไอตัวนี้ก็ไม่ค่อยดังหรอกแต่ส่วนใหญ่ตัวนี้ก็จะมีแต่เสียงแหลมๆอยู่แล้วไม่ว่าจะรุ่นไหนก็จะประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ย แต่โดยรวมเสียงดีนะ ใครบอกว่าเฮ้ยลำโพงมันแย่เราว่าโอเคมันไม่ถึงขนาดว่าดีเลิศประเสริฐศรีแต่มันไม่ได้แย่แน่นอนนะ ลองฟังดู
Now, join me and confront your fate.
โวลเดอมอร์ไหม
So he can die at the proper moment. Bring him to me.
เสียงดังด้วยแล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยนะในเรื่องของมิติใช้ได้แต่ว่าไม่ถึงขนาดสู้ HTC ได้คงไม่ขนาดนั้น
Hogwarts is threatened. Man the boundaries, protect us! I have to go back, haven't I? It's a suicide mission.
คือถ้าปิดข้างบนก็ <laughs> เหมือนไม่มีก็ได้อ่ะ
Boy who lived, come to die.
มาตายซะเถิด เห็นไหมจอเจอก็สำหรับคนที่จะแบบต้องการเอาไปในเรื่องของ entertainment เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นแล้วว่าตัวลำโพงของเขาเนี่ยรับประกันเลยว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ถึงขนาดสู้ flagship ได้คนบอกโอ้โหลำโพงคู่เหมือน flagship ดีเท่ากันไปซื้อทำไมแพงๆอันนี้ก็จะเวอร์ไปนิดนึงไอ้พวกนั้นลำโพงดีกว่าอยู่แล้วแต่วันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้เลยแหละถือว่าเป็นลำโพงคู่ที่ สมราคาดีกับสเปคที่ได้มาด้วยนะ เราขออนุญาตสรุปแล้วกันในเรื่องของลำโพงหลังจากที่เราลองเล่นมาสัก 2-3 วันเนี่ยตัวลำโพงเนี่ยเรากล้าบอกเลยว่าเสียงไม่ได้แย่นะเพียงแต่ถามว่ามันดีเลิศประเสริฐศรีเหมือนที่แบบบางทีแฟนสาวกก็เวอร์ไปนิดนึงไงไปบอกว่าโอ้โหพี่เสียงดีกว่า HTC Boom Sound อันนี้จะเลอะเทอะไปนิดนึงละมันไม่ขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่าถามว่าเสียงดีไหมเราว่ามันไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่แน่นอนคราวนี้บางคนถามว่าพี่กันสั่นไงกันสั่นมันจะต้องง่อยแน่ๆโอเคให้ดูคลิปนี้ละกันเดี๋ยวจะให้พี่บาร่าขึ้นเป็นตัวใหญ่ให้แบบเป็นจอใหญ่ให้ว่า การสั่นเป็นไงบ้าง นี่การสั่นในที่แสงน้อยเนี่ย ก็ระบบการสั่นเรานั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะนิ่งมาก คือดีกว่าที่คิดเยอะมากอะในเรื่องของระบบการสั่น แอบตกใจเหมือนกัน แม้ว่าตัวนี้จะเป็นแค่ EIS นะ หรือว่าการกันสั่นโดยซอฟต์แวร์เนี่ย คือภาพมันก็จะเหมือนช็อตๆได้แหละ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันนิ่งกว่าที่เราคิดเยอะมากๆทำให้การกันสั่นในรุ่นนี้เนี่ย เราบอกเลยว่าถือว่าใช้ได้เลยนะ ไม่แย่แน่นอน ใช้ได้เลยเพียงแต่ภาพมันก็จะแบบไม่ค่อยเนียนตามากเท่าไหร่นะ ในส่วนของกล้องถ่ายภาพเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของตัวนี้เหมือนกัน เพราะว่าใส่ในตัวของ Dual Pixel มา ก็การโฟกัสเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าจะค่อนข้างผิดฟอร์มในตอนที่แสงน้อยไปนิดหนึ่งอย่างเช่นถ้าสมมติอันนี้คือเป็นเรื่องปกติของแบรนด์ Xiaomi เลย เวลาถ่ายที่แสงน้อยนะ ชอบกลายเป็นภาพสีเขียวๆประจำ Xiaomi เนี่ยประจำเลย เนี่ยภาพมันจะแบบเขียวๆแบบนี้คุณผู้ชม อันนี้ใครใช้ Xiaomi อยู่รู้อยู่แล้วนะ โอ้ยนี่ก็ลั่นจัง นี่ขอดูแค่นี้ก่อนนี่มันจะเขียวๆโอ้ยลั่นอีกแล้วไม่เอาละ โกรธโกรธ แล้วก็เวลาในที่แสงน้อยเนี่ย เวลาโฟกัสเนี่ยด้วยความที่เป็น Dual Pixel เนี่ยเรารู้สึกว่ามันโฟกัสนานไปนิดนึง อันนี้ใครที่มีเครื่องอยู่ไปลองดูเลย ถ้าแสงน้อยๆหน่อยเนี่ยโฟกัสเนี่ยจะนับได้เลย 1 2 3 ประมาณเกือบ 3 วิถึงจะแบบโฟกัสได้ โดยปกติเนี่ย Dual Pixel จะต้องโฟกัสได้เร็วมากแม้ว่าที่แสงน้อยเนี่ยต้องทำได้เร็วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เร็วขนาดนั้น และนั่นก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราสามารถพูดได้เลยว่าคนที่แบบเวอร์ๆแฟนๆที่แบบโอ้โหแบบกล้องดีกว่าโน้ต9อะไรเงี้ยแนะนำให้ตื่นก่อนนะมันไม่มีทางอยู่แล้ว บอกได้เลยว่าไม่มีทางที่จะกล้องดีกว่าแน่นอนบางทีก็เวอร์ไปนะคนก็เลยแบบหมั่นไส้อ่ะคุณทำตัวกันเองนะ ไม่มีใครทำอะไรเลยนะเนี่ยแล้วก็ในที่แสงทั่วไปเนี่ยเอ้ยกล้องเกลื้องนี่สวยใช้ได้เลยแหละไม่มีปัญหาเลยก็กล้องหลังก็มี AI กันสั่นก็ใช้ได้ ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ต้องตำหนิมัน มีคนถามว่าพี่ต้องเป็นไมโครโฟนแน่ๆไมโครโฟนของ Xiaomi เนี่ยมันห่วยจริงๆ ดังนั้นเนี่ยไอตัวนี้ไมค์ต้องห่วยแน่ๆสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะดุดเนี่ยได้ทำการอัดนะมีการเล่นดนตรีเอาไว้ให้แบบนี้นิดนึง โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวให้วิดีโอให้ดูเลยกันอ่ะไปดูวิดีโอเลยจบไปดูกัน
อ่ะคุณผู้ชม จะบอกว่าทำไมถึงมาถือรถบังคับใช่ไหมง่ายมากๆเลย อัดดนตรีอะไรนะโดนลิขสิทธิ์ทุกอย่าง everything นะเบื่อมากก็เลยอ่ะลองดูว่าถ้าเราถ่ายแบบเดินๆเนี่ยกันสั่นจะทำงานได้ดีขนาดไหนคุณภาพเป็นยังไงเสียงไมโครโฟนเป็นยังไงอ่ะฟังเสียงเราแทนนี่แหละ นะเล่นอะไรก็ลิขสิทธิ์หมดเลยเบื่อมากนะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบ Full HD แล้วก็อัดแบบ 4K ได้ด้วยแต่ถ้าอัด 4K เนี่ยกันสั่นมันจะทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะต้องใช้แบบ Full HD นะ โดยภาพรวมเนี่ยเวลาเราเดินมาดูกันสั่นต่างๆเนี่ยเราว่าใช้ได้นะถึงภาพมันจะช็อตๆบ้างเพราะมันเป็น EIS เนี่ยแต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะนี่ เห็นไหม แสงเงาอะไรสีใช้ได้นะกล้องวิดีโอไม่แย่เลยนี่เอามาหลายอย่างเลย เนี่ยคุณผู้ชม โอเคนะนี่ก็คือการทดสอบการอัดวิดีโอเสียงไมโครโฟนนะเสียงได้ดูเป็นไงมั่งก็มันดูแล้วมันไม่ดำน้ำนะเพราะเราอัดดนตรีก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วก็การกันสั่นก็ถือว่าโอเคแต่ว่า จะทำงานได้ดีต่อเมื่อเป็น Full HD นะพอเป็น 4K ปุ๊บกันสั่นนี่เหมือนไม่มีเลยดีกว่าโอเคตามนี้
หลังจากที่คุณดูวิดีโอไปแล้วเนี่ยคุณก็คงจะรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตัวของไมโครโฟนเนี่ยตัวนี้ไม่ได้แย่อย่างที่คิดเพียงแต่ว่าอาจจะว่าดีเท่า flagship ไหมก็คงไม่ขนาดนั้นแต่ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะมีคนถามว่าร้อนจริงไหมเครื่องนี้เนี่ยความร้อนนะคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดเราใช้เครื่องวัดความร้อนนี่เดี๋ยวนี้มีเครื่องวัดความร้อนด้วยอันนี้ในอุณหภูมิปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ31 องศา32 33แล้วแต่การใช้งานแต่ว่าเล่นเกมเนี่ยก็จะขึ้นไปสูงสุดที่ 41 ถึง 42 นั่นเองส่วนหน้าจอเนี่ยเวลาเล่นเกมเนี่ยจะขึ้นไปที่ประมาณ 35 โดยประมาณนะ 35 เวลาเล่นเกมแล้วก็เล่นแป๊บเดียวเนี่ยความร้อนมันก็วิ่งมาละปื๊ดมาแล้วตรงเนี้ยมันมี liquid cooling ใช่ไหมไอ้ liquid cooling ก็คือระบบระบายความร้อนเนี่ยมันก็มีคนถามว่าพี่มันระบายความร้อนได้จริงหรือเปล่าคำตอบก็คือว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะระบายได้นะแต่มันน่าจะระบายอยู่ด้านในจริงๆพอมันระบายอยู่ด้านในปุ๊บวัสดุเป็นพลาสติกเนี่ยมันอมความร้อนคุณผู้ชมแล้วมันก็จะร้อนนานอะร้อนแช่นานเลยแต่ว่าพอใช้เครื่องวัดอุณหภูมิวัดปุ๊บเนี่ยจะรู้ว่าข้างในเนี่ยมันเย็นลงแล้วนะเย็นลงแล้วจริงๆแต่ว่าถ้าจับจากข้างนอกเนี่ยก็จะยังร้อนอยู่เหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นพลาสติกไงมันระบายความร้อนได้ช้ากว่าพวกโลหะหรือว่าอลูมิเนียมนั่นเองประมาณนี้คำตอบเอาล่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นคลิปแบบแค่มาตอบข้อสงสัยเฉยๆที่หลายๆคนนั้นสงสัยกันจริงๆแล้วเราจะเตือนอีกครั้งนึงนะคุณผู้ชมว่าคนที่ทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยดูแล้วรุนแรงเนี่ยก็คือตัวของแฟนๆนั่นเองเราอยากให้แฟนๆเนี่ยค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่าแล้วก็เลิกแบบเอาตรงเหมือนพูดภาษาชาวบ้านนะเลิกด่าคนอื่นได้แล้วคือมือถือรุ่นนี้เนี่ย pocophone F1 เนี่ยในฐานะที่เราเป็นนักรีวิวมือถือเนี่ยก็บอกเลยว่ามันเป็นมือถือที่ดีเครื่องนึงเลยนะคุ้มค่าที่จะจ่ายเงินก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่จ่ายให้ตัวนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบสเปคแรงๆแล้วก็เครื่องโดยรวมภาพในการใช้งานเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยเพียงแต่ว่าบางครั้งอ่ะอาจบางคนนะบางคนจะดูเวอร์ไปนึงแบบโอ้โหซื้อตัวนี้นะแล้วถ้าคุณไปซื้อรุ่นอื่นนะคุณจะดูโง่เฮ้ยมันไม่มีคำว่าโง่มันมีแต่คนว่าเอ้ยทุกคนใช้อะไรเดี๋ยวก็ดราม่าอีกคือไม่อยากพูดให้ดราม่านะแต่ว่าพอจำนวนของเยาวชนเยอะเนี่ยบางทีขาดสติในการคอมเมนต์อ่ะโหด่ากันเละแล้วผู้ใหญ่บางคนก็ลงไปเอากับเขาด้วยอ่ะมันไม่โอเคอ่ะเราว่าเราทำสังคมให้มันดีดีกว่าคุณผู้ชมให้มันแบบน่าอยู่อันไหนดีก็ดีอ่ะก็ลองตัดสินใจดูนะครับอะไรเงี้ยอ่ะว่ากันไปพูดดีๆกันอ่ะได้ไหมคือแรงอ่ะพอแรงมาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ามือถือดีๆเนี่ยบางคนไม่กล้าเข้ามาใช้นะรู้สึกไม่ดีกับแฟนของแบรนด์ปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้แบบไปเอาอื่นก็ได้แบบอยากจะแบบสงบสุขกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะเตือนเอาไว้ละกันคุณส่วนคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับอะไรพวกคุณอยู่แล้วนะแต่ปกติพวกคุณจะเห็นว่าเรารีวิวถือเราไม่ได้เตือนอะไรแบบนี้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญเราบอกว่าคนที่ใช้มือถือเนี่ยบางทีแรงเกินไปมันทำให้แบรนด์นั้นไม่น่าใช้อย่างเราเนี่ยมีเงินเนี่ยหมื่นกว่าบาทเนี่ยล่าสุดเพิ่งกำเงินไปจองรุ่นรุ่นหนึ่งที่ช้ากว่านี้เยอะมากเลยแต่เราชอบอะเราว่ามันสวยกว่าคือรุ่นนี้มันเป็นมือถือที่ดีคุ้มค่าคุ้มราคาไม่มีอะไรจะต้องตำหนิมันมากมายนักกับราคาที่ได้โอเคลำโพงจะดีไม่เท่าคนอื่นกล้องอาจจะดีไม่เท่ามากมายนักแต่ก็ราคาเท่านี้ไงคือจะเอาอะไรอีก โดยรวมเราชอบนะตัวนี้ pocophone F1 อ่ะและนี่คือรายการ Step Geek คุณผู้ชมผมว่าคลิปนี้น่าจะช่วยพวกคุณได้ไม่มากก็น้อย และเดี๋ยวคลิปรีวิวเต็มเนี่ยจะมาเร็วๆนี้แน่นอนนะสำหรับใครที่ชอบรายการของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามรายการให้กับเราด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและขอบคุณที่เชื่อใจกัน ขอบคุณที่รักกันมาตลอด ตอนนี้เรา 600,000 Subscribe แล้วไม่มีทุกคนเรามาไม่ถึงวันนี้จริงๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า อย่าไปโวยวายใส่ใครอีกล่ะเข้าใจไหม ไปละบ๊ายบาย